หายไปถึง สอง สัปดาห์เต็มๆ ก็เลยคิดถึงกันหน่อยนะสำหรับแฟนบอลอังกฤษของเรานะครับ มาดูผลประกอบการตามนี้เลยจ้าเมื่อวันเสาร์นะครับผมอ่ะทีมใหญ่ๆ ก็มีเชลซีนะชนะเลสเตอร์ซิตี้ทำให้เลสเตอร์ซิตี้นี่ได้ปลดโค้ชไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รุดฟานนิสเตลรอยน่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ที่มีข่าวนะผมก็ไม่ชัวร์นะ อันนี้คือข่าวที่เราแว่วๆมาใช่ไหมอาร์เซนอลใน สามศูนย์ กินเต็มนะครับผมแล้วก็ตัวของแอสตันวิลล่าเสมอ โอ้โหไบรตันชนะขึ้นมา สองหนึ่งอ่านะตามนี้เลยจ้ะส่วนคู่ต่อไปในคืนวันเสาร์เหมือนกันครับ ตอนช่วงดึกนะก็คือว่าพลิกโลกกันสนั่นหวั่นไหวก็แมนเชสเตอร์ซิตี้คารังแพ้กับสเปอร์ไปครับศูนย์ประตูต่อสี่ใครยิงบ้างดูตามนี้ดูกันไปยาวๆนั่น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 น่าจอห์นเมเดสันนี่ top form เหลือเกินนะครับ ยิงยังไงก็เข้านะเมื่อวันนั้นนะเออแปลกจริงๆ ส่วนคู่แรกของวันอาทิตย์เมื่อคืนที่ผ่านมาครับผมเซาแทมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่า ฝูงที่หนาวเหน็บเหลือเกินในช่วงนี้ก็คือลิเวอร์พูลครับ แต่เขาทำไมเขาขาสั่นกันทั้งทีมและกองหลังครับ คือพลาดกันให้กับลิเวอร์กันทั้งทีมเลยนะ ถ้าใครดูบอลอยู่เมื่อคืนเนี่ยอะไรวะ ลูกแรกก็อย่างนั้น ลูกสองก็อย่างนู้น ลูกสามหนักเข้าไปอีกสามลูกของเซาท์แฮมป์ตันพลาดเองหมดเลย ลูกแรกมาจากโซบอสไลน์ที่ได้ลูกส้มหล่นแล้วปั่นโค้งๆชนเสาเข้าประตูไป หลังจากนั้นนะครับเซาท์แฮมป์ตันทำเกมดีโดยใช้เกมอุดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ทำเกมดีขึ้นมาครับได้สองประตูรวดนำไปสองประตูต่อหนึ่งจากลูกแรกนี่ลูกจุดโทษแบบงงๆครับที่ขาเหมือนจะไม่ได้อยู่ในเขตโทษ แต่อะไรอยู่ในเขตโทษก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำให้ไมเคิลอลิเวอร์พูลของเราครับให้เซาท์แฮมป์ตันได้จุดโทษแล้วก็ยิงเข้าไป แต่จริงๆก็ไม่เข้านะเออลูกนี้เราเซฟได้ใช่ไหมแต่ก็โดนซ้ำเต็มๆตีนเข้าไปเลยนะครับลูกที่สองก็เข้าไป แล้วก็ทำให้ลิเวอร์ตามอยู่ สองหนึ่ง แต่นะแพ้ทางลิเวอร์จริงๆนะสำหรับเขาเรียกว่าไอดีไก่ไอดีไก่ของลิเวอร์พูล <laughs> จะบวชเองหรือเปล่าวะเออนี่ก็ดูดูงงเหมือนกันนะเขาบอกไอดีไก่ก็คือบวชใช่ไหมลูกที่สองนี่ข้ามฟากขึ้นมาอืมเนี่ยประตูออกมาเหวอซาร่าแตะเข้าประตูบอลกลิ้งติ้งกล้อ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 งเข้าประตูไปงงๆครับ ลูกที่สามนี่ก็เปลี่ยนตัวสำรองชาวญี่ปุ่นมาเป็นแบ็คขวานะครับ อยู่ๆเขาก็บอลไต่แล้วก็เอาแขนไปโดนบอลงั้นหน้าเขตโทษให้ซาร่าซัดจุดโทษเข้าไปเป็นสามประตูต่อสองแล้วก็ชนะไปในเวลาอย่างนั้นนะครับโอ้ไอดีไก่เราเอง <laughs> ส่วนคู่หลังจากนั้นก็คือช่วงห้าทุ่มกว่าๆมาเจอการเล่นแผนใหม่ของแมนยูกันหน่อยครับสำหรับแผนหลังสามนี่ผมก็เลยงงๆอยู่นะช่วงนี้บอลเรานี่เขาหน้าเขาสามกันหมดถ้าหลังสามด้วยมันจะคุมกันยังไงแต่ใช้ sweeper ก็ขึ้นขึ้นลงลงก็ใช้งานเขาหนักๆหน่อยก็เอาวัยรุ่นมาอยู่ใช่ไหมก็มาปุ๊บเปิดเกมขึ้นมาเจอเอสวิตสองนาทีแรก หนึ่งศูนย์ ทุกคนโอ้โหตกใจแผนอะไรวะเนี่ยมันเร็วขนาดนี้แหมมันโหดจริงๆแผนนี้เล่นไปเล่นมาเอสวิตครองเกมได้ตีเสมอช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาแรกแล้วผมก็ดูไปก็ง่วงไปครับทุกคนอะไรวะเนี่ยเออแผนเขาอาจจะดีแต่นักเตะอาจจะยังปรับจูนกันไม่ติดก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นละครับทำให้เสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบง่วงหาวหาวนอนจริงๆเลยทำให้มีผลประกอบการในการแข่งขันเมื่อคืนรวมกันทั้งหมด สิบสอง นัด แล้วก็เป็นประมาณนี้ที่ยังไม่แข่งก็น่าจะเป็นนิวคาสเซิลที่มีแข่งขันน้อยกว่าคนอื่นอยู่หนึ่งนัดเห็นไหมตามนี้ลิเวอร์พูลจ้าฝูงหนาวหนาวอีกยาวๆกันไปที่นำแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มท่อนๆแท่นๆแพ้มาห้านัดติดก็คือแปดคะแนนส่วนเชลซีอ่า มาแล้วมาแล้วพี่เขามาแล้วจ้า อาร์เซนอลที่สี่ไบรตันที่ห้าท็อตแนมสเปอร์ที่หกครับผมอ่านี่ฮะผีแดงเราอยู่ที่ สิบสอง ไม่ใช่ สิบสี่ ครั้งแล้วนะมาครับเลสเตอร์ซิตี้ไปอยู่ สิบหก ก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะไม่งั้นน่าจะกลับไปแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งแน่เลยนะจิ้งจอกสยามบ้านเรานะครับมาดูซิรุดฝันที่ตลอดจะทำยังไงอ่ะประมาณนี้ทุกคนเชียร์กันต่อไปยาวๆมันแค่ สิบสอง นัดเองนะ